อเมริกาให้ดูแม่มา อ่ะดูใกล้ๆ คาโก้เวียดเออแม่คาโก้ คาโก้ เอาจริงๆตอนนี้กำลังให้น้องเช็คงานหลุดจองอยู่ป้ายคิงเพราะว่าคาโก้ขายาวตอนนี้จะเหลือแต่ตัวจองป้ายคิงแล้วแล้วก็คาโก้ขาสั้น ของคิงก็เหลืออยู่แล้วก็อเมริกาเหลืออยู่ค่ะพี่ถ้าเป็นตัวขาสั้น นะคะถ้าเป็นตัวขาสั้นนะพี่นะ หนึ่งห้าหก งานสปอร์ตบราค่ะพี่เบอร์สองเบอร์หนึ่งหมดหรือยังวะหนึ่งห้าหกเรา เออเดี๋ยวให้น้องเช็คให้อยู่นะพี่นะอุ๊ยวันนี้ขอบคุณค่ะพี่ <laughs> เผื่อจะเดี๋ยวจะได้มีแรงแต่งหน้ามาไลฟ์สดให้ดูทุกวัน มีเบอร์หนึ่งก็มีนะหนึ่งลูกแต่วันนี้เดี๋ยวเปิดตัวเบอร์สองให้พี่ขานะคะเปิดตัวเบอร์สองให้นะใครที่ชอบงานสปอร์ตบราแบบนี้สปอร์ตบราแบบสปอร์ตบราจริงๆแต่ว่ารุ่นนี้มันอาจจะเป็นเบอร์สองอ่ะมันอาจจะมีเปื้อนเลอะขุยอ่ะเยอะนะเนี่ยอันนี้ตาเนื้อเห็นแม่เดี๋ยวหนูโชว์สภาพจริงๆให้ดูใกล้ๆอันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่อะไรนะแม่นะเบอร์หนึ่งเท่าไหร่เบอร์หนึ่ง how much ลูก หนึ่งห้าหกเบอร์หนึ่งเท่าไหร่ลูก เบอร์หนึ่งจะอยู่หกพันเก้าค่ะพี่พิษนลีเบอร์หนึ่งหนูยังไม่ได้เปิดให้นะเบอร์หนึ่งยังไม่ได้เปิดให้แต่ว่าไป ซี เอฟ กับน้องหลังบ้านได้เลยนะคะเคยมีรีวิวอยู่ตัวนั้นอะสภาพใหม่เลยอันนี้เปิดเบอร์สองให้ เบอร์สองสปอร์ตบาร์บาร์สวมแบบนี้นะคะพี่ๆมีติดมันมีติดบาร์สวมด้วยแล้วก็จะเป็นสปอร์ตบาร์แบบนี้เลยพี่ๆขานี่ แบบนี้ โอ้ยสารหลังสารอะไรคือโยคงโยคะ กีฬา อันนี้จะเป็นรุ่นเบอร์สองเท่าไหร่นะเบอร์สอง สี่พันห้าร้อยค่ะพี่ <coughs> สปอร์ตบาร์นะที่พลอยเปิดรีวิวอันนี้จะเป็นรุ่นเบอร์สองมันจะมีพวกบาร์สวมปนอยู่แล้วอเมริกาเบอร์นี้ไซส์จะใหญ่ด้วยไซส์จะใหญ่นะคุณพี่นะแต่ถ้าเบอร์หนึ่งนะตำหนิคือน้อยเลยเบอร์หนึ่งคือจึ้งแม่ไปย้อนดูรีวิวได้ นะคะถ้าใครเล่นแบบงานเนี้ยบเลยอะงานซ่อมน้อยนะพี่นะแนะนำให้เอาเบอร์หนึ่งไปวันนี้มาเปิดเบอร์สองให้เผื่อใครขายถูกขายอะไรแม่ ซักได้ซ่อมได้นะคะเอาเบอร์สองไปดูได้เลยลองดูลองดู <coughs> ขอบสปอร์ต โอ้ยแม่คอคอแฮทช่วงเนี้ยโควิดระบาดพี่ๆดูแลตัวเองด้วยนะน้องก็จิ้มจมูกคือแบบดูดูตัวเองทุกวันเหมือนกันกลัว <laughs> พอไข้เริ่มขึ้นคอเริ่มเจ็บแม่กลัวมากจิ้มจมูกทุกวันไม่เป็นนะไอ้พลอยไม่เป็นนะชนิดก็อมกระแอมเฉยๆ <laughs> ก็อมกระแอมเฉยๆอยากดูอะไรอีกแม่สแลกชายสองแปดสอง สองแปดสองพี่สมใจ พลอยเช็คให้ ตอนนี้จัดโปรเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อุ้ยสองแปดสองสินค้าหมดแล้วค่ะพี่ ตัวรัดรูป ตัวรัดรูป skinny รัดรูปทำงาน นะคะพี่ๆวันนี้พี่ๆเคยเล่นงานตัวไหน ญี่ปุ่นเกาหลีจีนวันนี้โปรส่งฟรีหมดเลยนะ เจ็ดจุดเจ็ด โปรส่งฟรีค่ะพี่ๆนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด โปรส่งฟรีหมดเลย ตัวไหนที่จัดโปร mid year sale อยู่แล้วนะคะ พี่ๆขาลดราคาอยู่แล้วก็เข้าร่วมโปรส่งฟรีนะ มีไม่ได้ส่งฟรีแค่รายการเดียวคือรายการที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม่ๆ ตัวนี้ที่พลอยโชว์อยู่เป็นสปอร์ตบาร์รุ่นเบอร์สองนะ รุ่นเบอร์สองพี่ รุ่นเบอร์สองรุ่นเบอร์สอง เจอขุยเยอะ นะคะจะเจอขุยเยอะขึ้น แล้วก็จะติดแนวพวกบาร์สวมมากกว่า มากกว่ารุ่นเบอร์หนึ่งรุ่นเบอร์หนึ่งอ่ะที่เคยเปิดรีวิวนะลูกค้ามันจะออกสปอร์ตบาร์เกือบทั้งหมดเลยพี่นะคะจะติดบาร์สวมน้อย แต่ถ้ารุ่นเนี้ยเนี่ยคือมาจากชั้นบนๆเนี่ยจะเป็นสไตล์บาร์สวมแบบนี้นะคะบาร์สวมตัวแบบนี้สายไขว้หลัง แบบนี้เยอะขึ้นนะพี่ๆนะ เบอร์สองราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะสี่พันห้าร้อยบาท วันนี้ส่งฟรีนะคะวันนี้ส่งฟรีหมดเลย ลูกใหม่มีนะลูกค้า ลูกใหม่มีนะคะพี่ๆลูกรีวิว กอไก่หนึ่งหนึ่งถ้าใครจะ เอฟ เอฟ มาได้เลย ลูกรีวิว ลูกใหม่รหัสอะไรลูก ลูกใหม่กอหนึ่งสองค่ะ วิอันนี้มันมันเป็นตัวกรีดหลัง ลูกใหม่กอหนึ่งสองนะคะลูกรีวิวกอหนึ่งหนึ่งแม่อันนี้สปอร์ตบาร์ สปอร์ตบาร์เบอร์สองนะ เบอร์หนึ่งหนูเหลือแค่หนึ่งลูกพี่ๆไปขอดูรีวิวในหลังบ้านได้เลยนะ หลังบ้านขอดูรีวิวได้ หรือว่า เอาดูทุกรายการเลยนะแม่คลิกไปที่เว็บไซต์หนูได้เลย เว็บไซต์ sabuyorder ดอท คอม มีรีวิวครบทุกตัวค่ะ พี่สามารถดูรีวิวด้วยตัวเองได้เลยนะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อสินค้ากับน้องทางแชทได้นะคะพี่ๆเนี่ยมันจะเป็นสไตล์พวกบาร์สวม บาร์สวมจะเยอะขึ้นค่ะพี่อันนี้คือรีวิวงานเบอร์สองนะคะรีวิวงานเบอร์สองนะ เนี่ยสปอร์ตบาร์แนวไนกี้แบบว่ารัดอก เก็บเนื้อ
มีของฟุตด้วยครับ
เออ อันนี้ของพูม่าค่ะ ขอบสปอร์ตพูม่าแบบนี้ ใครที่เคยอยากได้แบบงานสปอร์ตบาร์ดีๆนะพลอยแนะนำของหมีพี่นะคะแต่แนะนำว่าถ้าเกิดแบบอยากได้ตำหนิน้อยแม่ต้องไปเบอร์หนึ่งอยากได้ตำหนิน้อยแม่ต้องไปเบอร์หนึ่งเนี่ยเพราะว่าเบอร์สองขุยมีต้องเก็บขุยต้องซักทำความสะอาดด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบแนว เออบาร์สวมอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบเบอร์สองอืมอาจจะไม่ค่อยชอบเบอร์สองนะแม่ ค้าสีเหมือนเดิม ปกติหนูได้มาแต่ เบอร์หนึ่ง <laughs> รอบนี้ได้เบอร์สองมาด้วยแม่เผื่อใครอยากได้งานไป spare ไปคัดไป แยกหัวหางอีกทีหนึ่งนะ ราคาก็จะถูกลงแบรนด์แบรนด์แบรนด์พวกแบรนด์สปอร์ตมีผสมค่ะพี่พูม่าไนกี้อาดิดาสมีผสมอยู่แล้วนี่อย่างอันนี้ก็ของฟิล่า สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆอยากดูอะไรอีกแป๊บนึงนะพลอยกำลังให้เขาเบิกของมาอีกค่ะพี่เมื่อเช้าเบิกไปหลายงานมากสเวตเตอร์คอกลมพี่น้ำตาลสเวตเตอร์คอกลมใครที่รองานคัดสเวตเตอร์พันเก้านะคะหนึ่งร้อยตัวพันเก้า มีนะลูกค้า ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่แต่ว่าหนูอ่ะเอ่ออาจจะรับไม่ได้เยอะเนาะตัวสเวตเตอร์ เอส ดับเบิลยู เดี๋ยวหนูเช็คให้ว่ามีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดแบบรับสอง สองสอบสามสอบสอบละหนึ่งร้อยตัวนะนะคะสามารถทักหาน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยวันนี้ส่งฟรีวันนี้ส่งฟรีหมดนะคะพี่ๆไปสั่งได้เลย แจ็คเก็ตเปิดไหมวันนี้พลอยจะเปิดแจ็คเก็ตผ้าล่ม เค ดับเบิลยู อี เพราะว่าไม่ได้เปิดเลยแม่ราคามันดีมากมันเป็นตัวกันหนาวก็จริงแต่มันปนตัวบางด้วยแล้วแบรนด์ออกดีมากงานญี่ปุ่นนะคะ อยากดูเบอร์หนึ่งใช่ไหมพี่ตัวตัวตัวนี้ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะเบอร์หนึ่งพลอยเคยเปิดรีวิวไว้แล้วค่ะพี่เบอร์หนึ่งคือเน้นเน้นทรง sport bra เลยคือยังไงล่ะเดี๋ยวบอกให้ เนี่ยเน้นเน้นงานแบบงานโยคะงานออกกำลังกายงาน sport bra แบบนี้เลยพี่เนี่ยมันจะเป็นความแบบเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยถ้าเป็นงานเบอร์หนึ่งแล้วก็ตำหนิน้อยตำหนิเหลืองเลอะขุยน้อยค่ะพี่นะคะแต่ราคาก็จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ราคาเขาก็จะสูงนิดนึงนี่เป็นบาร์สวมแบบนี้นะคะราคาก็จะสูงนิดนึงค่ะพี่รุ่นนี้ก็จะ drop ราคาลงมาแต่ว่าตำหนิก็จะมีมากขึ้นนะเบอร์สองเบอร์สามพี่ๆเบอร์สองเบอร์สามตำหนิจะมีมากขึ้นนะคะพี่ๆค่ะอยากดู แอล ศูนย์ สาม King แอล ศูนย์ สาม เออเรามีลูกรีวิวยังว่างอยู่ไหม ลูกรีวิวเรายังอยู่ไหมเดี๋ยวเอามา rerun ให้พี่ๆดู นะคะนี่ สปอร์ตบราแบบนี้หนูหยุ่มให้ดูเลย เพราะว่ามันจะค่อนข้างเยอะ ฮะ เอาเหรอ หมดไปแล้วแม่หมดแล้วอ่ะ King แอล ศูนย์ สาม ของหมด อ๋อเพิ่งส่งไปเมื่อวานลูกสุดท้ายหมดแล้ว นะคะ ยืดขาวสกรีนบูมีลดไหมวันนี้ราคาเต็มหมดค่ะพี่แต่ส่งฟรีให้นะคะจ่ายแค่ค่าของค่าส่งปลายทางไม่มีแล้วนะคะจ่ายแค่ค่าสองค่าข้อสอง จะบอกค่าส่งอะค่าของ ค่าของอย่างเดียวเลยพี่ จ่ายแค่ค่าผ้าอย่างเดียวเลย ค่าจัดส่งเราเคลียร์ให้จบลูกค้ารอรับของได้เลยค่ะพี่นะคะ พี่เก่งวันอาทิตย์ไม่ปิด พี่เก่งวันอาทิตย์เปิดนะ พี่เก่งเอาตัวไหนวิ่งเข้ามาเอาได้เลย วันนี้หน้าร้านถ้ามารับเองหน้าร้านหนูมีลดลูกใหญ่สามร้อยลูกเล็กร้อยหนึ่งนะคะ ลูกค้า จัดส่งของวันที่สิบนะลูกค้าข้างบนนี้แจ้งรายละเอียดไว้แล้ว ถ้าโปรส่งฟรีหนูจะส่งให้วันที่สิบเพราะว่าแปด เก้านี้หนีไปเที่ยวเอาบอกเลย แอบบอกเลยนะคะ sabuyorder มีจัดกิจกรรมสัมมนาแม่สัมมนาบริษัทก็เลยจะปิดอยู่สองวันนะคะ ลูกค้าแต่ว่าแอบแวะมาปล่อยโปรให้ก่อน แวะมาปล่อยโปรส่งฟรีให้ลูกค้าก่อนจ้ะนะคะเอาโปรส่งฟรีซื้อกันไว้ก่อนแล้ววันที่สิบนี้เปิดโกดังปกติหนูทยอยจัดส่งให้เลยค่ะพี่นะคะ ไปรับเองหน้าร้านลูกลูกสี่สิบห้าโลลดหนึ่งร้อยบาท ทุกถุงค่ะพี่ทุกถุงทุกก้อนทุกลูก ลูกแปดสิบ เก้าสิบโลหนึ่งร้อยโล ลูกใหญ่เนาะลดสามร้อยบาททุกกระสอบค่ะพี่ มารับเองหน้าร้านแจ้งน้องแอดมินได้เลย ให้เขาสรุปยอดโอนยอดไว้ได้เลยนะคะพี่จ๋านะคะ อยากดูอุ้ยลูกค้าพิมพ์มารัวมาก อยากดูผู้ชายเกาหลีญี่ปุ่นมีไหมพี่พี่ตริน อยากดูงานญี่ปุ่นเนาะไปทางโซนงานญี่ปุ่นเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ แล้วก็อยากดูลูกฟูกคิงลูกฟูกคิงพี่คริฐาตัวกางเกงใช่ไหมของลูกฟูกคิงนะ เป็นเหมือน เค ดับเบิลยู อี สี่หนึ่งสี่ สี่ศูนย์สี่ เลยวันนั้นที่พลอยเปิดไลฟ์วันนั้นเปิดไลฟ์ตอนวันที่ตู้ลงแม่งานผ้าออกบาง ถ้าแพนด้าเนี่ยลูกฟูกเวียดนามแพนด้ามันจะออกเป็นผ้ากึ่งหนาหน่อยเนาะลูกค้า แต่ของคิงอ่ะผ้าเขาเป็นผ้าบางแล้วคะชายหญิงด้วยลดมากลดมากเลย สวยผ้าสวยเลยลูกค้าใครที่แบบว่าขายแนวพวกลูกฟูกวินเทจอยู่แล้วอ่ะพี่หนูแนะนำว่าต้องดูตัวลูกฟูกป้ายคิงเขาทำมาให้ดีมาก นะคะมาลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้ตัวเกรด B สปอร์ตบราจะปนบาสวมหนึ่งห้าหกหนึ่งดอกนะคะ มีสปอร์ตบราปนบาสวมนะลูกค้านะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปแบบเต็มๆให้ดู ใครอยากได้เบอร์หนึ่งตัวนี้ไปสั่งเบอร์หนึ่งได้วันนี้หนูส่งฟรีทุกงานเลยพี่อ่ะไป move ลงไปก่อนลูก ไปดูงานเสื้อยืดดำกัน แม่เดี๋ยวหนู รับสิบลูก รับเองหน้าร้าน